สวัสดีเพื่อนๆนและกันรยาณมิตรทั้งหลายก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิปฝากกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับชาวราศีกรกฎทุกท่านชาวราศีกรกฎ ถือว่าเป็นราศีที่4ของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีกรกฎก็คือปูชาวราศีนี้เป็นคนฉลาดเป็นระบบระเบียบเป็นคนใจกว้างชอบอยู่บ้านและเป็นคนค่อนข้างดื้อรั้นพวกเขาอุทิศตนให้กับครอบครัวและยังคอยประคับประคองความรู้สึก ให้กับคนในครอบครัวอีกด้วยในแง่ของสันชัตยานและความอ่อนไหวชาวราศีนี้ถือว่าเป็นจักรราศีที่มีความท้าทายมากที่สุดในการทำความเข้าใจชาวราศีกรกฎมีอารมณ์อ่อนไหวและไวต่อความรู้สึกพวกเขาให้ความสำคัญกับครอบครัวและคนที่บ้านเป็นอันดับแรกชาวราศีกรกฎ มีความเห็นอกเห็นใจและเข้าถึงผู้คนรอบตัวของเขาได้เป็นอย่างดีคนที่เกิดในราศีนี้มักเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์และรู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมีความเข้าใจในความเจ็บปวดและความทุกข์ยากของคนอื่นอีกด้วยสวัสดีครับกาลยานุมิทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการจับไพ่ดึงพลังงานบวกเพื่อให้กำลังใจนะครับและวันนี้อาจารย์ก็จะมาในหัวข้อนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยเหลือท่านนั้นคือองค์ใดคือพระองค์ใดนะครับก่อนจะเข้าไปรับฟังอาจารย์ก็ต้องขอเกินไว้เหมือนเช่นทุกคลิปที่ผ่านมานะครับว่าการทํานายอย่างนี้เป็นการสุ่มทํานายนะครับไม่ได้เจาะจงเป็นดวงเฉพาะของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ดังนั้นแล้วหากท่านใดนั้นบังเอิญเห็นคลิปนี้โผล่ขึ้นบนหน้าฟีดของตัวเองเห็นหัวข้อแล้วรู้สึกว่ามันตรงใจอยากจะคลิกเข้ามาอ่านมาดูก็มาดูได้นะครับรับแต่สิ่งดีดีรับแต่คําแนะนำดีๆกลับไปนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับก่อนอื่นนะครับเรามาเช็คพลังงานของทุกท่านก่อนนะครับว่าจะตรงกับท่านไหมนะครับพลังงานไพ่ที่จับได้ที่สื่อออกมาใน วันนี้นะครับมันเป็นพลังงานของการเริ่มต้นใหม่นะครับการสิ้นสุดอะไรสักอย่างแล้วมาเริ่มต้นใหม่ในเส้นทางใหม่นะครับขอขยายความพลังงานนิดหนึ่งนะครับการเริ่มต้นใหม่ในที่นี้อาจจะหมายถึงกับหลายๆท่านที่พ้นทุกข์แล้วหรือที่กําลังทุกข์อยู่ก็ไม่รู้ว่าจะทุกข์ต่อไปทําไมเลยตัดสินใจที่ จะสู้ใหม่อีกครั้งจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งจะสู้ดูว่าจะลองดูให้ถึงที่สุดนะครับนี่คือความหมายของพลังงานในวันนี้นะครับพลังงานยังสื่ออีกว่าหมายถึงกลุ่มคนหรือบุคคลนะครับที่มีชีวิตที่ค่อนข้างลําบากล้มลุกคุกครานมาหลายครั้งหลายหนนะครับและครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับที่ท่านนั้นจะสิ้นสุด การรอคอยสิ้นสุดเขาเรียกว่ารอคอยสิ่งดีๆในในชีวิตจะสิ้นสุดลงแล้วนะครับเส้นทางแห่งใหม่ประตูบานใหม่ได้เปิดขึ้นให้ท่านแล้วนะครับดังนั้นแล้วหากท่านใดได้ฟังคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นพลังงานของท่านอาจารย์ก็ยินดีด้วยนะครับอย่ามัวแต่เศร้าโศกเสียใจไปเลยนะครับมันถึงเวลาที่จะต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองสักทีแล้วนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ปรากฏเห็นเป็นพลังงานในไพ่ขึ้นมานะครับส่วนมากจะเป็นสายทานของพญานาคราชนะครับเป็นลูกเป็นหลานของท่านนะครับอาจจะมีลูกหลานหรือใครที่กําลังบูชาองค์พระพิคเนตหรือท้าเวสสุวรรณก็มีขึ้นมานะครับและที่สําคัญที่สุดก็พลังงานสุดท้ายที่เห็นนี้เป็นพลังงานที่อยู่ใกล้ตัวท่านมากที่สุดนะครับเหมือนจะเป็นพ่อแก่แม่แก่หรือเป็น สิ่งที่คอยรักคอยห่วงท่านนะครับอาจจะเป็นบิดามารดาที่จากเราไปตั้งนานแล้วแต่ท่านยังไม่เป็นสุขนะครับท่านยังคอยสังเกตคอยดูคอยติดตามเราอยู่นะครับสิ่งที่ท่านอยากจะสื่อกับตัวคุณในครั้งนี้นะท่านก็อยากจะบอกว่าให้หยุดเศร้าได้แล้วลูกเอ,อ๋ยหยุด ทรมานได้แล้วมันถึงเวลาที่จะต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับถึงเวลาที่จะลุกขึ้นมาหาข้อมูลหาแนวทางในการลงมือทำเพื่อที่จะให้ชีวิตตัวเองมีความก้าวหน้าพัฒนาขึ้นไปนะครับและถ้าท่านใดได้ลงมือทานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จะคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุน เป็นโอกาสดีๆให้เข้ามาหาท่านนะครับถ้าท่านลงมือขายของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคอยดึงลูกค้ามาให้นี่คือพลังงานดีๆรอบตัวที่ท่านคอยสนับสนุนคอยส่งเสริมคุณอยู่นั่นเองนะครับและมีบางท่านนะพลังงานที่ขึ้นมาบางทีก็ผ่านช่วงที่มันเจ็บปวดหัวใจมาได้สักพัก ถ้าอยู่คนเดียวก็จะแวบคิดกลับไปถึงเรื่องราวถึงอดีตที่มันคอยทําให้ตัวเองเจ็บช้ําอยู่บ่อยๆนะครับนั่นคือเป,เป็นพลังงานด้านลบคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะแนะนําว่าให้หยุดนะครับหาวิธีหยุดตรงนั้นคือหลีกเลี่ยงการอยู่คนเดียวนะครับพยายามอย่านอนคนเดียวอย่าอยู่ห้องคนเดียวเป็นเวลานานๆน,น,นะครับควรจะออกไปหาสังคมนะครับเมื่อพลังงานท่านปรับสมดุลขึ้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง จะค่อยๆดีขึ้นนะครับดีขึ้นในที่นี้คือต้องลงมือทํานะครับดังนั้นแล้วนะครับกะะัลยาณมิตรทุกท่านนะครับถ้ามีโอกาสได้ฟังคลิปนี้รู้สึกว่ามันตรงกับสิ่งที่ท่านเป็นอยู่มันตรงกับพลังงานที่ท่านเป็นอยู่ตอนนี้ขอให้ท่านหยุดเศร้าหยุดทุกข์นะครับกลับมามีสติท่านใดที่คิดจะลงลงมือลงทุนในการค้าขายในการทำธุรกิจขอให้เริ่มได้เลยนะครับ ให้รู้ว่าสิ่งดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาเราท่านพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไปนะครับเอาละครับนี่ก็เป็นพลังงานดีๆพลังงานบวกในวันนี้นะครับไม่มีผิดไม่มีถูกตามที่แจ้งไว้ในต้นคลิปนะครับกัลยะาณมิตรทั้งหลายหากท่านใดนะครับได้ฟังแล้วรู้สึกว่ามีกำลังใจไม่มากก็น้อยถือว่ามันก็เกิดเป็นบุญกุศลแล้วนะครับ รบกวนช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับเพื่อให้ท่านอื่นๆที่มีโอกาสได้รับฟังแล้วเขาฟังแล้วเขารู้สึกดีบางท่านอาจจะพลิกชีวิตกลับมาสู้ใหม่อีกครั้งจนประสบความสําเร็จก็ได้ถ้าทําเช่นนี้มันก็จะเกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับเอาละครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ก็ต้องขออวยพรให้กับทุกๆท่านนะจงมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดก็สมตั้งใจปัรถนาและที่สําคัญนะครับจง ก้าวผ่านความกลัวในใจของตัวเองให้ได้นะครับสวัสดีครับ